เป่าแป้งเนี่ยนะคะน้องปักในแป้งมันมีเข็มกระได้นะพยายามหาเข็มกระด้าย
แกะด้วยครับแกะกินด้วยครับ แกะเลยนะครับตอนนี้ ยังสูสีกันอยู่นะครับนักเรียน บ้านตากแดดนะครับเริ่มนำมานิดๆนะครับเริ่มนำมานิดๆสนเข็มด้วยนะครับสนเข็มด้วยนะครับ ตอนนี้มสธ.เริ่มตามมาติดๆนะครับน้องๆจากโรงเรียนบ้านตากแดด เลื่อนอยู่นิดๆนะครับตอนนี้สนเข้าไปแล้วแต่ว่า ผิดรูนะครับไปสนเข้าร่องมือตัวเองนะครับก็เลยใช้ไม่ได้ต้องเอาสนกันใหม่นะครับ แล้ว นครปฐมนะครับเริ่มโอ้โหนั่งกินเลยนะครับนั่งกินได้สบายเลยครับนั่งกินได้สบายไปเลย นะครับไม่มีน้ำให้ด้วยกว่าจะมากินน้ำอีกหน่อยหนึ่งค่อยๆกลืนน้ำลายตัวเองไป นะครับ ค่อยๆกลืนน้ำลายใจเดี๋ยวเอามาวางคู่ให้เลยนะครับสนใจเดี๋ยวจะกลืนไม่ลงครับแต่ว่าต้องกินให้หมดนะครับห้ามเททิ้งนะครับห้ามบ้วน เอาได้ครับแต่ว่ากลับไปกินตรงที่เดิมครับกลับไปกินตรงที่เดิมจะได้ไม่เหลือบกลับไปกินตรงที่เดิมเก็บเข็มใส่จานด้วยกินขนมไผ่แล้วก็กินเป๊ปซี่
เข้าไป
โอ้โห
เฮ้ยน้ำกินได้ลูก
ไม่กินเลย
เดี๋ยวช่วยตัวเล็ก
อ๋อที่ไหนเรียนรู้สึก
ไม่ต้องรีบแต่ให้ไว
ใหญ่เหลือเกินนะครับ
ติดคอเอา
เหลือเกินนะครับด้วย เขย่าขวดก็เปิด ทุกคนนะครับ
เฮ้ยกินไม่ได้
ให้แก่ทุกคนนะครับ
อ้วนไอ้กินน่าเกลียดว่ะ
เอาหมดแรงครับหมดแรง
หนูไหวไหมปล่อยไปเลยครับหนูวางเลยหนูวางเลยหนูวางขนมลงเลยกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
มันไม่กินเลือกเอา
หมดลมหมดลมแล้ว
หายหลังเราเว้ย
หมดลมแล้ว
ช่วยพี่ช่วยเลยพี่ช่วยเป่าไม่ได้เดี๋ยวก็ส่งให้คนหนึ่งเป่าอีกคน
ไปแบ่งกันไปแบ่งกันเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย คนนี้กินเยอะหน่อยนะ โอเค
อะไรพี่เอาไหน
ชนะหมดเลยอ่ะเนี่ย รับรางวัลทุกคนครับ
เร็ว รอดไป รอดไป เชี่ยว มาแล้วมาแล้วรอดยังรอดยัง อ้าวครูมาเลยครับถูกนะครับ จับทางให้ถูกเลย มือซ้ายตีทางขวามือขวาตีทางซ้าย แล้วครูมาไม่ยืนฝั่งนู้นนะครับ เออนะครับไปยืนยืนนู้นเลยครับ
ไปยืนฝั่งนู้นเลยที่ตีแล้วอ่ะคนนึง ไม่ต้องไป
เอาแล้วครับผลสุดท้ายของคุณครู เอาเด็กๆวิ่งไปฝั่งนู้นครูไปรวมอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้ว อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งระวังนะครับวิ่งระวังนะครับ แหมการนี้รับพื้นด้านแน่นะครับมีการไฟนะครับแม่เทคนิคเหลือร้ายนะครับเทคนิคเหลือเกินเทคนิคเหลือเกินคุณครูว่าไง นะครับมาแล้วนะครับ จับตาไปอยู่ที่ทีมคณะครูครับคณะกรรมการนะครับ ว่าจะเสียบกันได้โอ้โหจับเลยครับห้ามใช้มือจับนะครับห้ามใช้มือจับ ค่อยๆเดินห้ามใช้มือจับนะครับ แล้วแต่เทคนิคใครจะกระโดดโอ้โหคุณครู ถ้า นี่ขนาดแกยังไม่ได้หนีบนะครับแกยังไม่ได้เริ่มหนีบนะครับ หันหลังให้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ายาวไปข้างหลังหันหลังให้ด้วย โอ้โหครับดูเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ครบแล้วเหรอ ไอ้หนู ไปเริ่มตรงนู้นไปเริ่มตรงนู้น เนี่ยจำท่าคุณลุงมาจำท่าคุณลุงมาสงสัยจะเป็นลูกคุณลุง ไปแล้วไปแล้วแวบคณะกรรมการ โอ้โหนะครับแกแบบว่า แเบรกไม่อยู่เลยครับ แกมีแรงดึงดูดนะครับเบรกไม่อยู่เลยครับ นะครับทีมคุณครูมาแล้วนะครับ จะเข้าเส้นชัย เป็นทีมต่อไปนะครับแม่ทีมมอเตอร์ทองของเรา จะได้ไหมเอ่ย เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ใครไปนำเลย ลูกที่สอง ลูกที่สามจับกบไปแล้วหนึ่งตัวครับ อ้าวลูกสี่ดาวว่าไงกระโดดกระโดด แล้ววิ่งสู้เด็กไม่ได้โอ้โหนี่มันต้องคุณลุงมันต้องคุณลุงนี่นะครับโอ้โหนะครับการโชว์สเต็ป การโชว์สเต็ปของ ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ต้องให้วิ่งมา เอ้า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 โอ้โห แตกต่างครับ อ้าวทีมเด็กว่าไงแบบ เอ้า เอาว่าไงระวังด้วย เร่งเร็ว แหมก็จับกบไปหลายตัวเลยครับ เร็วเร็วสุพรรณบุรีว่ายังไงเอ่ยสุพรรณบุรีว่ายังไง ตอนนี้จับกันมาตามกันมาติดๆโอ้ยบุกกันมาติดๆตามมาติดๆโอ้โห โอ้โหกรรมการเรานี่สุดยอดจริงๆเลยครับโอ้โหอะไร เฮ้ย ห้ามมือจับนะครับห้ามมือจับนะครับ ไป แน่แน่แน่
ถ้าเป็น
โอ้
ชุดนี้จัดใหญ่เลย
โห
ผมเป็นคนไม่ธรรมดา
ดูนี่หักโกงให้เด็กเห็น แน่แน่ ไม่อยากให้เด็กมองเลยเนี่ยไม่บอกให้เด็กดูนะ
อยากให้เด็กมองไปมองให้เด็ก
กรรมการกับครูที่รู้กันรู้กัน เอา
เอากลับ
ต้องกลับ ดูเป็นยังไงครับทางอพสท อพสทก็กำลังได้ดีแต่คุณครูนี่เริ่มมองนิดๆนะครับ กรรมการบอกว่ากรรมการก็ไม่กล้าอ้าปากคุณครูไม่กล้าอ้าปากเพราะเมื่อเช้าไม่ได้ไป
มีผัวฝรั่งแล้วมันจะทิ้งเจ้าไป
รับแล้วรับแล้วทิมตานะระวังทิมตานะครับ
ทำไมไม่ไป
เดี๋ยวครับ
ให้มันรู้ไปเลยว่าใครจะเร็วกว่ากันโอ้โห เดี๋ยวจะหาว่าไม่เก๋าเกมแล้ววิ่งอย่างเดียว ตามไปจนหอบเลยน้อง ขายาวไปด้วยนะวิ่งถึงหน้าประตูเลย น้องบอกไม่ไหวว่าคนนี้ตามไม่ทัน เอา น้องใหญ่เลย บอกว่าเน้นการ